สวัสดีครับเพจ วันนี้กินอะไร YouTube โตโต้สโนแยมครับ วันนี้มาทานอาหารง่ายๆครับ ทานอาหารง่ายๆที่ร้านคุณยายครับ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับคุณยาย ร้านคุณยายก็อยู่แถวแถว อยู่แถวแถวเนี่ยครับอยู่แถวแถวตะวันแดงนะครับเนี่ย วันนี้มี มีอะไรนะที่เขาเรียกว่าเป็นมะระ ต้มจืดมะระใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็มี ปลาทูครับเนี่ยปลาทูแล้วก็มี น้ำพริก น้ำพริกอะไรนะน้ำพริกกะปินะน้ำพริกกะปิแล้วก็มีมะเขือ
กะปิ
มีถั่วนะครับเนี่ย วันนี้ผมก็สั่งพะแนงมาด้วย ชื่อชื่อร้านอะไรนะครับอันนี้
เพิ่มทรัพย์จ้ะ
เพิ่มทรัพย์
เพิ่มทรัพย์
โอ้โหร้านคุณยาย
ข้าวแกงเมืองคอง
เพิ่มทรัพย์ เนี่ยครับเจ้าของร้านยังวัยรุ่นอยู่เลยนะครับ <laughs> วัยรุ่นอยู่เลยนะฮะ วันนี้ก็ มีปลาทูหนึ่งตัวนะครับนี่ปลาทูหนึ่งตัว มีต้มจืดมะระนะครับ เอฟ ซี จะคิดว่าผมผมจะกินหมดหรือเปล่าครับหมดนะครับเนี่ยครับ ผมชดเชยมื้อเช้าเลยนะครับมื้อเช้าผมไม่ได้ทาน ครับ ฝากกดติดตามเพจ วันนี้กินอะไรแล้วก็ YouTube โตโต้สโนแย้มสตูดิโอด้วยนะครับ เนี่ย เพจวันนี้กินอะไรวันนี้กินง่ายๆครับ อืมชื่อร้านเพิ่มทรัพย์นะครับ เจ้าของร้านยังวัยรุ่นอยู่เลยครับเนี่ยวัยรุ่นวัยรุ่นอ่ะโอเคครับเดี๋ยวจะทานข้าวกันแซ่บๆนะครับ
นี่ร้านอยู่นี่
เที่ยงนะครับเนี่ย
ขายได้
โอ้เนี่ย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 เพิ่มทรัพย์เนี่ยเพิ่มทรัพย์ ข้าวแกงเมืองคอนนะครับเนี่ยโอเค นะครับเดี๋ยวก็จะมาทานข้าวกันละนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อู้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพจวันนี้กินอะไรแล้วก็ YouTube โตโต้สโนแยม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ